แมนสวัสดีครับ เพลง ขุดค้น รู้ดีสิ ไหวสิ หรือแผ่นดินไหว สามลิตรพอไหม ชีวิตทำยังไงดี ธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ใยต้องขุดค้น แสวงหา ที่มาที่ไป เพื่ออะไร ชีวิต เฮ้ สวัสดี รู้ดีสิ ไหวสิ หรือแผ่นดินไหว สามลิตรพอไหม ชีวิตทำยังไงดี ธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ใยต้องขุดค้น แสวงหา ที่มาที่ไป เพื่ออะไร ชีวิต เฮ้ สวัสดี